ดวงการเงินของคุณในเดือนนี้มีโอกาสได้รับเงินก้อนโต แต่ระมัดระวังไว้ให้ดี เงินของคุณอาจจะหายไปแบบไม่ทันตั้งตัว คุณเคยเป็นไหม เงินเข้ามาไว แต่ก็ออกไวเหมือนกัน คุณรู้สึกไหมว่าช่วงนี้มีลางสังหรณ์แปลกๆ เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณ มีท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเดือนที่แล้วเขาฝันเก็บเหรียญทองได้หลายเหรียญ ผ่านไปไม่กี่วันเขาก็ถูกหวยได้เงินหลายแสน แต่สุดท้ายเงินนั้นก็หมดไปกับเรื่องที่เขาไม่คาดคิด และนี่คือสิ่งที่ท่านต้องรู้ก่อนเสียเงินไปแบบนั้น เดือนนี้คนเกิดวันจันทร์ดวงการเงินมาแรงมาก มีโอกาสได้รับโชคก้อนใหญ่ จากงานพิเศษที่ทำแล้วได้รับเงินเยอะกว่าปกติ ทำธุรกิจที่กำลังไปได้สวย มีลูกค้าใหม่เพิ่มมากขึ้น โชคลาภแบบไม่คาดคิด เช่นถูกหวย หรือมีคนนำเงินมาให้ จะได้รับของที่มีมูลค่า เช่น ทอง พระเครื่อง หรือของมงคลต่างๆ แต่เดี๋ยวก่อน ดวงของคุณไม่ได้ดี มีแต่โชคลาภ แต่ยังมีเงื่อนไขบางอย่างที่ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ต้องระมัดระวังให้ดี คือ คนใกล้ตัวที่จะมาขอหยิบยืมเงิน หรือมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน เช่น รถเสีย ของพัง ค่าเดินทางแบบกระทันหัน การลงทุนที่ผิดพลาด หรือถูกชักชวนให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่น่าไว้ใจ การใช้จ่ายเงินไม่ระมัดระวัง เพราะใจดีจนเกินไป ใช้จ่ายเงินเยอะมากไป ดังนั้น ถ้าไม่อยากเงินหมดไปแบบไว ต้องฟังให้จบ เพราะต่อไปนี้คือวิธีแก้และเสริมดวงการเงินของตัวท่านนั้นให้อยู่กับคุณ วิธีเสริมดวงให้เงินอยู่กับคุณนานขึ้น พบเครื่องรางเสริมดวงการเงิน คือ 1. จี้พระเสือทองคำ ช่วยในเรื่องอำนาจการเงิน เหรียญพญาเต่าเรือน ช่วยในด้านโชคลาภและการเก็บเงิน 3. แหวนพลอยสีเขียวหรือสีม่วงเป็นสีมงคลของคนที่เกิดในวันจันทร์ การทำบุญเสริมดวงการเงิน ถวายสังฆทาน เป็นของที่ใช้จำเป็น เช่น น้ำมันตะเกียง ไฟสาย ผ้าไตร บริจาคเงิน หรือสิ่งของให้กับเด็กกำพร้า คนยากไร้ ไหว้พระขอพรเรื่องการเงิน เช่น พระศิวลี หรือพระแม่รัศมี สีมงคลควรใช้ สีทอง เรียกโชคลาภและความมั่นคง สีม่วง เสริมอำนาจและความสำเร็จให้คนที่เกิดในวันจันทร์ สีเขียวทำให้เงินอยู่กับคุณได้นานขึ้น วันมงคลสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ วันที่ดีที่สุดได้แก่ วันที่ 9 วันที่ 12 วันที่ 15 เดือนนี้ เวลาที่ควรทำบุญหรือเสริมดวงคือช่วงเช้า 7 โมงเช้าถึง 9 โมง สุดท้ายนี้อย่าลืมเดือนนี้เป็นเดือนของคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ แต่อยู่ที่ว่าคุณนั้นจะจัดการกับมันอย่างไร ถ้าได้ฟังคำแนะนำของเรา โชคลาภที่ได้มาอาจจะอยู่กับคุณได้นาน ใครที่เกิดในวันจันทร์ แล้วช่วงนี้มีลางสังหรณ์เรื่องเงิน หรืออยู่ๆก็ได้เงินก้อนเข้ามา ลองมาเล่าประสบการณ์ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันคลิปใหม่ๆ โชคดี เฮงๆรวยๆ กันทุกคนนะครับทุกท่าน